ครับ วันนี้ผมก็ขอเวอร์ชัน Advanced กันขึ้นมาหน่อยละกันนะ โดยการที่จะพาไปดู Cow Level งงกันนะเด้ Cow Level คืออะไร Cow Level คือเจ้าตัววัวเนี่ยครับ ที่ผมใช้สมัยก่อนนู้นก็เข้าดันไป drop ของอะไรมา ต้องจบ act 5ก่อนถึงจะทำได้ ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูว่าวิธีไปอ่ะมันจะไปยังไงกัน และเราต้องมีอะไรก่อน ก่อนที่จะไปเราต้องมีเจ้าคิวนี่ก่อน เจ้าคิวนี่สามารถ drop ได้จาก act นี้แหละครับ act ที่ผมยืนอยู่ act 2 R ที่นี่ครับ Hall of the Dead Hall of the Dead ชั้น 2 เนี่ยครับ ซึ่งเดี๋ยว insert ขึ้นให้ดู เราจะไปเจอมันที่ไหน นั่นแหละครับ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะไปกันที่นี่ครับ วิธีไปเจ้า Cow Level เราต้องไปที่นี่ก่อนเลยครับ act 1 แล้วมาที่ Stone Map Stone Field นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัย งั้นให้ Google Translate อ่านให้ฟังแล้วกันครับ
Stony Field.
เมื่อเราถึงที่เนี่ยเราก็ให้ไปหา เนี่ยครับ ผมเดินไปเกือบชั่วโมงเลยมั้งนะหยอก โอเค โอ้เรามาถึงเราก็ต้องจัดการกับเจ้าปิกาจูสายฟ้านั่นก่อนนะครับ เมื่อมาถึงเราเข้าไปที่นี่เลยครับ ที่เราไปช่วยตะลุงเท่าออกจากกรงเนี่ยครับ แล้วเราก็มาวิ่งในแมปนี้กัน โอเคครับ เราน่าจะมาถึงจุดที่ผมบอกแล้วนะครับ คือช่วงมุมซ้ายบนจะมีศพนี่ครับ เนี่ย เป็นไง แล้วก็เก็บขาเทียมมันขึ้นไปนะ นี่แหละสุดยอด เราเจ้านี่ใส่เข้าไปในนี้ พร้อมกับสมุดวาร์ป แล้วเราก็จะได้กด transmute มัน
Can't use this. Use this.